สวัสดีค่ะ ปลุกคุณผู้ชมทุกเช้าด้วยข่าวสาร สดใสใส่เต็มเข้มข้นทุกอารมณ์ข่าว พบกับข่าวเช้าอารมณ์ดี รายการต่อไปติดตามชมข่าวอรุณอมรินทร์ค่ะ
ข่าวออนทีวีสัปดาห์นี้ ช่วงของเด็ดกทมมีของดีและของเด็ดของอร่อยนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ และช่วงควรรู้คู่รถนำเสนอกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมและข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ในประเทศไทยและต่างประเทศทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ Car on ที วี ได้ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ว้าวแหวนสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับงานแฟร์กระเบื้องที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างงาน Society Fair ที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีพบกับนวัตกรรมกระเบื้องใหม่ๆไปอัปเดตเทรนด์กระเบื้องและเทรนด์การตกแต่งภายในของปี สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะจะว้าวขนาดไหนติดตามชมได้ในรายการว้าวแหวนวันพฤหัสบดีนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ
อมรินทร์ทีวี
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนิกกี้ควงสาวขึ้นเหนือจังหวัดเชียงรายเจอกับอาจารย์เฉลิมชัย
เอาเลยเอามา
ปกติเขาห้ามถ่ายนะแต่อาจารย์ดูน่ารักมาก
ในประเทศนี้น่าจะมีแค่ช่องเดียวละซุปตาพาตะลุยทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งคาเฟ่ทั้งถ่ายรูป
วันนี้ที่รักจะพาไปครบเลยใช่ไหม
พาครบเลยจ้าบนเตียงหรือระเบียงระเบียง
ในคืนวันพฤหัสบดีนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
สัปเหร่อคนเลี้ยงผี
ไปเอาหนังท้องคนตายท้องกลมเป็นน้ำมันพายมารักษาคนป่วย
เฮี้ยนแม้กระทั่งวันตาย
ตอนเอาพ่อไปเผาที่เมนตลับกระโดดออกมาจากเมนสามครั้งโยนเข้าไปคืนทีนี้ปลายเมนก็ระเบิดอะค่ะ
ใส่กระดูกใครอะ
ผู้ซ่าปลาภัยเสาร์นี้หกโมงเย็นทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรับรุณกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่ครับเจอกันวันนี้วันดีวันพฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮะนับถอยหลัง สิบ วันไม่อันตราย อะไรอ่ะ
วันหยุด
หยุดอะไร
หยุดอะไร
เอาหยุดปีใหม่
คุณหยุดด้วยเหรอ ดีใจอะคุณผู้ชม
ดีใจแทนท่านผู้ชม
อ๋อ
และทำถูกต้องแล้ว
อืม
เราจะยังคงเจอกันที่หน้าจอทีวีตลอดช่วงปีใหม่นะจนปีนี้ปีหน้าก็เจอหน้ากันต่อไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่บอกไว้
ครับ
สิบ วันไม่อันตราย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายวันหยุดแล้ว พอวันหยุดก็ต้องเดินทาง ก็ต้องใช้เงินจะต้องใช้จ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังทุกเส้นทาง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางถนน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางการเงินของท่าน ระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วเมื่อวานนี้มีเรื่องประจวบเหมาะตรงกันสองเรื่องขึ้นศาลสองเรื่อง
ทำไมอะคะ
อืม
เรื่องแรกก็คือเรื่องของลุงพลคนดังนี่ก็ขึ้นศาลเหมือนกันนะฮะศาลจังหวัดมุกดาหารส่วนอีกคนนึงคนละวงการนะฮะพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นศาลเหมือนกันแต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของหุ้น ไอ ที วี ฮะเมื่อวานนี้หล่อเหมือนเดิม
อืม
ดีที่พี่แกไม่บิดไม่ขี่
ใช่
ครับ
ไม่งั้นอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย
อันนี้ก็จะเสี่ยงตายมากกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมแน่นอนนะฮะวันนี้แน่นอนเอ้ยวันนี้มีแต่เรื่องลุงนะนี่ก็เรื่องลุงของผมก็เรื่องลุงข้างหลังนี่ก็เรื่องลุงฮะนี่คือระดับลุงพลคนดังจากเซเลบก็ไปสู่ซังเตเดี๋ยวจะมีรายละเอียดครบถ้วนทุกแง่มุมนะครับแต่จากลุงพลมาดูลุงพรอยู่นะไหม
เออ ครับ อืม อืม
ลุงพรเนี่ยแกเป็นคนอุดรธานี
ค่ะ
ครับ
แต่แกทำงานเป็นเป็นกรรมกรเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการกำลังจะเดินทางไปหาน้องแต่ปรากฏว่าเจอรถตู้ด้วย
อืม
และสองก็คือนี่คือการสร้างความอนาจารบนท้องถนนเลยล่ะ
ใช่ มันชัดเจนเลยนะคะคุณผู้
อืม
อืม
ชม
ครับ
โอ้เห็นแล้วก็แบบ อิ้ว
อืม
หยองเลย
อิ้วจริงนะคะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งคุณผู้ชมและช่วงหน้านะคะ ที่หลายคนอยากรอดูการสรุปกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ข่าวเช้าเรารวบรวมเอามาไว้ให้แล้วนะคะ ถึงคำตัดสินของศาลในคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ค่ะ
เที่ยวเมืองรองผ่านอาหารถิ่นจานอร่อย ห้า ภาค ชวนชิมเมนูเด็ดห้ามพลาดที่หลายคนอาจไม่เคยลิ้มลอง กับแคมเปญสุขทันทีที่เมืองรอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับอมรินทร์ทีวี ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี และทราเวลโลกาชวนคุณเปิดประสบการณ์ใหม่ เที่ยวเมืองรองไม่รู้ลืม สุขไปกันใหญ่กับบิ๊กพอยต์แต้มความสุขเพียงสะสมคะแนนบิ๊กพอยต์ที่บิ๊กซีทุกสาขา และนำ point มาเป็นส่วนลดที่พัก ร้านอาหารใน ห้าสิบห้า จังหวัดเมืองรอง เพียงใช้ เก้า point แลกรับโค้ดส่วนลดจองที่พัก หนึ่งร้อย บาท เมื่อจองผ่านทราเวลโลกา หรือส่วนลด สามสิบ บาท ร้านอาหารที่ร่วมโครงการมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ร้าน ในพื้นที่เมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด สายเที่ยวสายกินอย่าช้า รีบมา สุขทันทีที่เมืองรอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปีใหม่นี้แอฟเป็นกำลังใจให้ทุกการเริ่มต้นนะคะ
ให้แบรนด์แทนใจ ลดสูงสุด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อุ๊ย ชุดหนูเหมือนพี่เลย
ชุดพี่ก็หอมเหมือนแป้งหนูเลยค่ะ
หอมแบบแป้งเด็กด้วย Comfort Beauty Perfume กลิ่นแป้งเด็กและดอกพีโอนีบริสุทธิ์ หอม น่าทะนุถนอมแบบแป้งเด็กนาน สามสิบ วัน ใหม่ Comfort
เพราะทุกสัญญาณต้องได้รับการตอบรับ เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีอีอี ไม่โดนอ่ะ ต้องขนอต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องขนอต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
อิตาลีถือเป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์นะครับที่ใครๆก็ตามอยากมาเยี่ยมมาเยือนครับที่ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้จะพาท่านไปที่ ห้า เมืองสำคัญ เริ่มต้นจากเวโรนาจากนั้นพาท่านไปยังเมืองเวเนเซีย จากนั้นครับฟิเรนเซตามด้วยเมืองปิซาแต่ขาดไม่ได้ครับเมืองที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดมิลาโนทริปนี้จะปิดท้ายด้วยเกมที่สำคัญที่สุดของลีกอิตาเลียนอินเตอร์เนชั่นนาเลดิมิลาโนพบกับยูเวนตุสสนใจไปกับผมในครั้งนี้ได้นะครับ
จองและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง สามสิบ วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม ปีใหม่นี้แอฟเป็นกำลังใจให้ทุกการเริ่มต้นนะคะ
ให้แบรนด์แทนใจลดสูงสุด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จะเหนือโลก หรือเหนือเมฆ จะใต้ดิน หรือใต้น้ำ เราพร้อม เอ็น ที เชื่อมต่ออนาคตคนไทยไม่สิ้นสุด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ใหม่ Nivea Premium Fragrance สูตรวิตซีสิบเท่า วงแขนดูกระจ่างใส เพิ่มเสน่ห์ด้วยกลิ่นหอมพรีเมียม หอมติดทน สี่สิบแปด ชั่วโมง หอม Nivea Premium Fragrance กลิ่น sweet เฉพาะที่โลตัส
มือแห้งเพราะล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่กับแม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Remno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ ช่วยกระจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
ขนาดพิเศษเพียง ยี่สิบ บาท หาซื้อได้แล้วที่ร้านติดดาว
หกโมงห้านาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้เนี่ยก่อนจะไปดูความคืบหน้าของคดีที่ศาลเนี่ยตัดสินเกี่ยวกับลุงพลใช่ไหมฮะจำคุกยี่สิบ
ใช่ครับ
ปีนะครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุก่อนในพื้นที่จังหวัดระยองเมาไม่ขับอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราเมาไม่ควรจะเอาชีวิตไปเสี่ยงนะเพราะว่าเราไม่ได้เสี่ยงคนเดียวคนอื่นเสี่ยงด้วยคุณลุงท่านนี้หมายเลขสิบแปดฮะเพราะว่าใส่เสื้อฟุตบอลหมายเลขสิบแปดครับพี่ต้นแล้วนิสัยดีมากเมาไม่ขับก็เลยหลับข้างทางแบบนี้ครับ
อ๋อ
ที่ตัวเองเป็นนักการเมืองนอกสภาหรือมีโอกาสจะกลับมาโลดแล่นโดดเด่นอยู่ในรัฐสภาต่อไปปีหน้ารู้กัน
เออ ครับ
ก็อีกไม่กี่วันแล้วแหละคุณผู้ชม
ฮะ
รอติดตามได้เลยสำหรับอนาคตก้าวไกลนะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่จบลงไปแล้วแต่ว่าแจกยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมสำหรับรายการ
อืม
The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by Escola ที่คุณผู้ชมช่วยกันกดโหวตมาแล้วเราก็มีรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้แจกเมื่อวานผู้โชคดีมาถึงนี่เลย
อืม
มามารับเลยเหรอ
นะอ๋อมารับถึงที่อมรินทร์ทีวีเลยค่ะ
ครับ
นี่คันนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมที่ชวนโหวตคนโปรดของคุณแล้วน้องไข่มุกเนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลการโหวตเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม Popular Vote
ใช่น้องไข่มุกได้หนึ่งคันแล้วก็คุณผู้ชมนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านร่วมกันโหวตได้อีกหนึ่งคันค่ะเท่ากับว่าสองคันรวมมูลค่าแล้วเหยียบแสนเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหไม่น้อยเลยนะคะนี่โอ้โหไข่มุกเมื่อ
อื้อฮื อ
เฮ้ยพี่ไข่มุกก็ได้เหรอ
วาน ได้ไข่มุกถือว่าเป็นคนที่ได้รับการโหวตมากที่สุดเอาไปหนึ่งคัน
เออ โอ้โฮ
บิดไปส่งพี่ต้นทีนะ
<laughs>
พี่ต้นขี่ไม่เป็น
โอ้
เออ
นี่และนี่คือผู้โชคดีค่ะโอ้ยคุณสันธานแล้วก็ลูกสาวน้องหยาดเพชรยินดีด้วยนะคะเห็นไหมคุณผู้ชมแอปของเราเนี่ยโหลดไว้เถอะเพราะว่านี่คือฟรีนะ
อ๋อนี่ผู้โชคดี อืม
ได้จริงๆ
ดี
ฟรีได้จริงๆเลยค่ะอยากให้เป็นคุณผู้ชมข่าวเช้าที่ได้รับทุกรางวัลที่เราได้จัดเอาไว้ไหนใครยังไม่ได้โหลดเข้าไปโหลดได้เลย
นะ อืม
สามสิบสี่ เอช ดี App ค่ะนี่สองคันเหยียบแสนจริงๆนะเนี่ย
ฮะ
ยินดีด้วยกับทุกคนนะคะคนที่มาเป็นตัวแทนในการมอบคุณน้ำเย็น
อืม เออ
ชื่อเขาว่าอะไรนะฮะ
คุณน้ำเย็น
เรียกสั้นๆว่า
คุณนอยอ
<laughs> พี่นอยอ
เออพี่นอยอก็รอมอบให้นะคะนี่น้องไข่มุกอีกไม่นานก็น่าจะได้เห็นเข้ามามีส่วนร่วม
ใช่
ในอมรินทร์ทีวีของเรานี่คลื่นลูกใหม่นะคะคนนี้นี่นางงามเก่านะเนี่ย
อืม ครับ เออเข้ารอบรู้สึกจะสิบสิบคนด้วยนะ
เออ ลึกๆเลยอ่ะ ใช่ที่น่าสนใจคือพี่ต้นน้องเขาจบแพทย์แผนไทยเขานวดเก่งมาก
อืม เออ
อันนี้พูดจริงพูดคน
พูดจริงเขาจบแพทย์แผนไทยจริง
พูด
เหรอ
แล้วเขาจับเส้นได้อย่างพี่ต้นเนี่ยพอแก่แล้วเส้นมันจมสะบักอะไรอย่างเงี้ยบอกน้องเขาได้เลยเอ่อ
จริงๆ เออ ใช คือบางทีเส้นมันอยู่ลึกเพราะว่า
สอนวิธีหักคอได้ไหม
<chuckles>
ช่วยสอนพี่ต้นก่อนตอนนี้เลยอ่ะ
โอ้ค่ะเก่งจริงๆ
เออ
ดีใจด้วยดีใจด้วยทุกท่านนะ
ความสามารถรอบด้านจริงๆ
ใช่ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดสร้างความวุ่นวายให้กับพี่ๆตำรวจกันหน่อยนะตำรวจต้องออกมาชี้แจงต่อสาธารณชนนะครับออกแถลงการแบบเป็นทางการเลยว่าไม่มีการจ้างแมวเข้ามาทำงานในกรมตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
จ้างอะไรนะ
จ้างแมวได้ด้วยเหรอ
แมว
เอามาทำแมวอะไร
อ้าวปกติคุณมีหน่วย เคนาย ใช่ไหม
เออ
หมา
เอาน้องหมามาเออฝึกน้องหมาไปช่วยดมกลิ่นครับ
เออ
ค่ะ
ปรากฏว่าสื่อมวลชนเนี่ยก็ไปรายงานข่าวตำรวจเนี่ยลงพื้นที่สืบสวนนะครับเหตุอาชญากรรมแล้วก็ไปยังจุดที่เกิดเหตุนะครับแล้วจังหวะหนึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาถ่ายภาพไประหว่างรายงานสดแล้วภาพภาพนี้แหละครับคุณผู้ชมที่ทำให้คนเนี่ยมีความสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ตำรวจจ้างแมวเข้ามา